วันนี้
จะอาบน้ำกี่โมง
เดี๋ยวหนูขึ้นไปอ่าน
อ่ะโอเค
แต่ว่าวันนี้สวดมนต์ได้ไหมกับนั่งสมาธิ
ทำไมครับ
ตลอดหน้าเนี่ยหนูไม่ได้ฝันเลยแล้วหนูอยากฝันดีอ่ะ
อืมหนูฝันดี
สวดมนต์สวดหนูไม่เคยได้ฝันอีกแล้ว
แต่ว่าสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วเป็นยังไงหนูขอนะสวดมนต์นั่งสมาธิ ทำให้หนูฝันดีเหรอ อืม
นั่งสมาธิประมาณ10-20 นาที ส่วนอีกอันนึงคือสวดมนต์ประมาณ1-2 นาทีได้อย่างน้อย1 นาที
โอ้ <laughs> โอเคงั้นหนูรีบขึ้นไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วลงมาเรียกมีมีจะได้รีบขึ้นไปอาบน้ำแล้วพาหนูนั่งสมาธิสวดมนต์นั่งสมาธิโอเค
โอเค
ไป
อะไรนะ
ครับไปลูก บายรีบไปครับไป